แล้วเดี๋ยวม้วนม้วน ม้วนหันหน้ากลับมา อ่าโอเคเราจะถ่ายได้ ต้องรอทนายไหมหรือว่าสามารถคุยได้เลยไหม คดีนี้นี่นิติพลที่เป็น คนจ้างวาน ศาลชั้นอะไร
บอกเขาว่าไงไอ้หนู
ขอคำพิพากษาวันนี้ท่าน
พระเอก แนว
คำพิพากษาวันนี้
ให้
ศาลใช้ดุลพินิจ ในการพิจารณาคดีว่ามีเหตุสงสัยหลายประเด็น เกี่ยวกับตัวจำเลย เหตุอันความสงสัยหลายประเด็นนี้ศาลก็ให้ประโยชน์กับจำเลยและยกฟ้อง
ครับ
ยกฟ้อง ทางเราก็ต้องยื่นอุทธรณ์
ครับ
ต่อศาลอุทธรณ์ต่อไป
ครับคดีนี้เนี่ยมีจำเลยอื่นที่เกี่ยวข้อง แยกฟ้อง อีกกี่ท่านครับ
ยังมีอยู่อีกคดีหนึ่งที่กองปราบปรามกำลังดำเนินคดีอยู่ก็อยู่ในดุลพินิจของพนักงานสอบสวนกองปราบปรามว่าจะดำเนินคดีไปในทิศทางใด
เออเป็นคดีของใครครับ
เป็นคดีก็สืบเนื่องมาจากคดีนี้
เอ่อตัวจำเลยเป็นใครตัวผู้ต้องหา
มีหลายคนแต่เราเราเราไม่สามารถที่จะพูดได้
อ๋อ
มันสืบเนื่องมาจากคดีนี้แต่ว่าอยู่ในดุลพินิจของพนักงานสอบสวนเขา
ในในในคดีนี้ที่การฟังคำพิพากษา
คดีศาลจำคุกตลอดชีวิตไปหมดแล้ว
มีส่วนของที่ผู้จ้างวานก็คือทั้งคู่
รวมทั้งนายเสถียรบุญกล้าด้วย คนจัดหาปืน
อ๋อ เอ่อเฉพาะคดีในวันนี้เราติดใจ คำพิพากษาตรงไหนจุดไหนบ้าง
ก็มันมันมันมีความเชื่อมโยงกัน เกี่ยวกับการกระทำของจำเลยแต่ว่าศาลท่านสงสัย สงสัยว่าการสืบพยานของ ของพนักงานอัยการแล้วก็ของทนายโจทก์ร่วมนั้น สืบพยานไปยังไม่ยังไม่สุด
ครับ
ยังไม่สุด แล้วมันมีเหตุสงสัยหลายประเด็น
ครับ
ที่ไม่สามารถที่จะ ที่จะกล่าวได้นะเนี่ยเพราะมันต้องต้องต้องมีการอุทธรณ์
ยังไงก็ต้องยื่นอุทธรณ์แน่นอน
ดูเท่านั้นแน่นอนครับ
แล้วในในการขอประกันตัวของตัวจำเลยนะครับเราจะมีการคัดค้านอะไรไหม
ตอน ก็คงไม่คัดค้านหรอกครับ
ครับ
คงไม่คัดค้านหรอกก็เขามีสิทธิ์ที่จะยื่นเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะยื่นในในชั้นอุทธรณ์
ครับ
แต่อยู่ในดุลพินิจของศาลท่านจะอนุญาตหรือไม่ เพราะอัตราโทษมันสูง
ครับ
เพราะว่าถ้า ก็ อยู่ก็อยู่ที่ว่าศาลอุทธรณ์จะพิจารณาว่ายังไง
ครับ
นะ ก็อยู่ที่ศาลอุทธรณ์
ครับ
นะครับเราไม่สามารถจะไปก้าวล่วงศาลท่านได้
ครับ คุณแม่สภาพจิตใจยังไงบ้างครับเนี่ย เป็นไง
ก็ไม่ค่อยจะดีจ้ะ
ฟังฟังคำพิพากษาวันนี้แล้วเป็นไงบ้าง
เออคือเรา เราเป็นผู้เสียหายนะครับ แต่พอมาฟังศาลยกฟ้องมันเหมือนกับว่า เราไม่ได้รับความเป็นธรรมเท่าที่ควร
สงสารแม่จ้ะ แล้วตอนนี้น้องชายก็ยังอยู่ เรายังไม่ได้ทำพิธีกับเขา เราก็อยากจะเอาความผิดของคนที่ ที่กระทำกับเขาเนี่ยได้รับ ผลของกฎหมาย
ครับ
แต่พอมาฟัง วันนี้ ศาลยกฟ้องก็รู้สึกไม่
เราเรายังติดตามติดคาใจอยู่
สงสารคุณแม่ ใช่จ้ะ ทั้งๆที่เขาเองอ่ะเขาก็เป็นผู้สนับสนุนจริงๆ แต่ทำไมถึงศาล ให้ออกมาแบบนี้ไม่ทราบจ้ะ
ร่างของทนายมานพเนี่ยเราจะเก็บเอาไว้
ยังเก็บอยู่จ้ะ
อยู่
อยู่ที่ปั๊มอะจ้ะ
อยู่ที่ปั๊มเหรอ
ใช่
ที่เกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุเลย
ใช่จ้ะ
เราเก็บไว้ที่นั่นเลย
ใช่จ้ะ
ยังไม่ได้ทำพิธี
ยังจ้ะ
อ๋อตั้งแต่วันเกิดเหตุผ่านมาสามปี
ใช่จ้ะ
เดือนสิงหาเมื่อเมื่อปี
เราได้ทำบุญให้เขาทุกร้อยร้อยวัน
ที่ส่วนกุศลให้เขาตลอด
ใช่จ้ะ แล้วสามปีที่ผ่านมาก็คือวันที่สิบสี่สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยจ้ะ ครบสามปีจ้ะ
เหตุผลที่เราต้องเก็บร่างของทนายมานพเอาไว้ทำอะไรฮะ
ก็เรื่องคดีเนี้ยจ้ะ คือเราอยากหาคนที่ ที่บงการ ที่ไม่ต้องไปนั่งแอบวานใช้คนนั้นคนนี้ เอ้ยมึงไปรับโทษแทนกูทีเนี่ย แบบเนี้ย หนูไม่ต้องการ
เพราะผู้ต้องหาคนนี้ ก็คือเหมือนกับเป็นคนที่ เป็นคนดำเนินการจ้างวานอะไรทุกอย่างหมดเลยครับ
เพราะดรมานพอ่ะไม่ใช่บุคคลที่รุงรัง แต่ดรมานพอ่ะเป็นคนที่ ไม่ชอบความอยุติธรรม สิ่งไหนที่ไม่ถูก สิ่งไหนที่ช่วยเหลือสังคมชุมชนได้ ดรมานพยื่นมือช่วย แต่คนบางคนที่รับผลประโยชน์อ่ะไม่อยากได้ ไม่อยากให้ดรมานพอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อยากให้มีชีวิตอยู่
ใช่จ้ะ
ต้องเอาให้พ้นเส้นทางเขา
ใช่จ้ะ
เออตัวขวาง
อย่างเช่นการเมืองที่ผ่านมา ดรมานพได้ช่วย แต่ก็กลับกลายว่าดรมานพต้องมาจบชีวิต ด้วยเหตุแบบนี้จ้ะ มันก็จึงไม่ยุติธรรม
ความยุติธรรมยังเราจะคิดว่ายังไม่ได้ไม่ได้รับความยุติธรรม
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ คือคนระยองอ่ะน่าจะเปิดหูเปิดตาได้แล้วว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดอ่ะที่คนที่รับผลประโยชน์อ่ะมันมีแค่ไม่กี่คนหรอก
เรามั่นใจว่าสาเหตุของการสังหารในปั๊มตรงนี้มาจาก
ก็มาจากการเมืองจ้ะ
การเมืองท้องถิ่น
ใช่จ้ะ ที่ไป
ขัดขวางผลประโยชน์
ไปทั้งขัดขวางผลประโยชน์ทั้งไม่ให้คำแนะนำในเรื่องของเอ่อ ผู้ที่ได้รับใบใบแดงและดร.มานพเนี่ยก็สามารถที่จะเอ่อ มีคำแนะนำให้กับนักการเมือง เอ่อในในส่วนของผู้ที่มีปัญหาเขาก็ให้คำแนะนำมาตลอด เนี่ยจ้ะพอพอถึงแล้วก็มีคดีที่ว่า เขาไม่พอใจก็คือเรื่องบ่อขยะด้วยอันนี้จ้ะมันก็เลยทำให้ทุกอย่างอ่ะ เพราะว่าบุคคลคนนี้ใช้คำว่า มันอยู่แล้วลุงลังหนูยังอยากจะบอกเลยว่าคำคำนี้ไอ้คนที่อยู่อ่ะลุงลังมากกว่าคนที่สาที่ตายไปแล้วอีก
มันมีมันมีคำพูดนี้อยู่แล้วลุงลัง
ใช่จ้ะ
ครับ
แล้วไอ้ในคำพิพากษาระบุว่าตัวผู้จำเลย เป็นแค่คนขับรถของนายนิติพลเท็จจริงเลย
จริงๆแล้วเป็นคนขับรถของนายปิยะ
อ๋อเขาเป็นคนขับรถของนายปิยะ
ใช่จ้ะเป็นคนที่อยู่เข้านอกออกใน
เกี่ยวข้องโดยตรงนะ
เอ
เป็นคนส่
ครับ
อ
นิท
ใช่จ้ะเหมือนกับนายเสถียรบุญกล้าจ้ะ
คือไม่ใช่ถ้า
นะครับ
เอ่อเหมือนกับไม่ไม่เหมือนกับคนขับรถ
ไม่เหมือนจ้ะ
ที่
ไม่เหมือน
มันเป็นคนสนิทคนติดตาม
นี่ครับ
ใช่จ้ะไม่ใช่คนขับรถ ชั่วคราวอ่ะ คือ ไว้เนื้อเชื่อใจ เหมือนคนเหมือนเป็นลูกเป็นหลานอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับครับ
จ้ะ
โอเค เดี๋ยวจะไปนะครับที่ตรงนั้น
จ้ะ พี่เขาขอบคุณมาก
แล้วจะขอให้ข่าว
โอเค
นะคะ
ให้นะครับ
ครับผมครับ
คุณแม่อยากจะเรียกร้องอะไรไหมครับวันนี้
อยากเรียกร้องว่ายังยังไม่ทำศพอ่ะ เก็บไว้นี้ก่อน
เราจะเก็บศพเอาไว้ก่อน
จ้ะ
จนกว่าความยุติธรรมจะมานะ
จ้ะ
ครับ อันนี้ตามความประสงค์ของคุณแม่เลย
อ่านี่
ความอ๋อที่เป็นประสงค์ของคุณแม่นะ
อ่า
ใช่จ้ะ
ลูกเราก็สงสาร
ครับ
ยังไม่ อืม
Cho cho cho.